สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สำหรับครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับเว็บเพจ เว็บไซต์ แล้วก็โฮมเพจนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเว็บเพจคืออะไร เว็บไซต์คืออะไร แล้วก็โฮมเพจคืออะไรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับ 3 หัวข้อที่คุณครูเอ่ยมานะคะ คุณครูได้สรุปมาให้นักเรียนพอที่จะเข้าใจสั้นๆนะคะ ก็คือเว็บไซต์คือชื่อเรียกหรือที่อยู่ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการนะคะ แล้วก็เว็บเพจนะคะคือหน้าแต่ละหน้าที่มีการเชื่อมโยงถึงกันและกันเรียกว่าเว็บเพจ ส่วนอันสุดท้ายโฮมเพจนะคะคือหน้าแรกที่เข้าสู่เว็บไซต์นั้นๆนะคะ ก็คืออะไรคะ เหมือนกับประตูบ้านใช่ไหมคะ ที่คุณครูอธิบายไปครั้งที่แล้วว่าเราจะเข้าบ้านได้เราต้องมีอะไร ประตู ทีนี้คุณครูได้สรุป 3 หัวข้อไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องส่วนประกอบของเว็บเพจว่า มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเว็บเพจนะคะ มีส่วนประกอบทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ มี 1 ข้อความค่ะ แท็ก 2 กราฟิก 3 มัลติมีเดียนะคะ แล้วก็ 4 ลิงก์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายนะคะว่าความหมายของส่วนประกอบแต่ละอย่างนั้นคืออะไรนะคะ ค่ะ รูปที่นักเรียนเห็นนะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ตัวอย่างที่คุณครูยกขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบของเว็บเพจส่วนที่ 1 นะคะ ก็คือข้อความหรือว่าแท็กนะคะ ได้แก่ตัวอักษรตัวเลขนะคะ ซึ่งอาจเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะ ค่ะที่นักเรียนเห็นที่คุณครูชี้เป็นตัวอย่างไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อความตัวอักษรนะคะ ต่อไปประเภทที่2นะคะ ส่วนประกอบที่2ก็คือกราฟิกนะคะ ได้แก่ภาพวาดและรูปภาพต่างๆนะคะ นักเรียนคะภาพที่นักเรียนเห็น อันนี้คุณครูอธิบายว่ามันเป็นกราฟิกใช่ไหม ภาพมันไม่ว่าจะเป็นภาพ อันนี้เป็นภาพอะไร ภาพดารา อาจจะเป็นภาพตัวการ์ตูน หรือว่าภาพอะไรต่างๆ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากราฟิกนะคะ
ต่อไปเป็นแบบที่ 3 นะคะ มัลติมีเดียนะคะ มัลติมีเดียได้แก่นะคะ ภาพเคลื่อนไหว ภาพวิดีทัศน์นะคะ เสียง อะไรที่เคลื่อนไหวไม่ว่าภาพจะทำอะไรนะคะ การ์ตูนจะเล่นอะไรก็แล้วแต่วิ่งหรือว่ากระโดดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าภาพมัลติมีเดียนะคะ ต่อไปอย่างที่ 4 นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือลิงก์สำหรับลิงก์นะคะ จะเป็นข้อความหรือรูปภาพนะคะ ที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บเพจอื่นๆได้นะคะ ก็คือว่าเมื่อนักเรียนนำเมาส์ใช่ไหม เมาส์ไปชี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อความนะคะ แล้วมันขึ้นสัญลักษณ์เป็นมือนะคะ แสดงว่าอันนั้นคือส่วนของลิงก์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบของเว็บเพจไปแล้วใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ไม่ได้สั่งการบ้านเพิ่มนะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ